บัก โอ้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 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง ปีมี วันนี้นะคะ เราจะมา ถล่มเรือ สีแดง ยิงมัน เมื่อเกิดสงครามเราก็ต้องสู้ จริงไหม
จริงค่ะ หัวหน้า
พูดต่อไป
ค่ะ
ปู ปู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  ทุกคนตอนนี้เราอยู่สีฟ้าแล้วเรามาเป็นปรสิตในสีนี้นั่นเองอุ้ยจุดเกิดไปอยู่อะไรตรงนั้นมันน่ะ ปุ้งพัง เอาให้มันพังเอาให้มันยับ เอาให้มันอย่าได้เหลืออู้พังไปแล้วค่ะทุกคน ระเบิดก็มี ว้าวว้าว รู้สึกมีความสุข วันนี้ลิงอย่างฉันก็ได้ออกรบแล้วสินะ <laughs> ปู โอ้ คงไม่เหลือแล้วแหละ ที่กงที่เกิดไม่ต้องเกิด นั่นเฮือเฮือ ช่วยผมด้วยระเบิดตรงนี้ บังอาจทับเราต้องระเบิด อุ้ยนางผู้หญิง ปุ้ง อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ อันเหนียวอันเหนียว
เออทำไมผมโดนดี
โอ้ ดูเรือเราสักกวนดูเรือเรากวน หน่อยนางสีนี่ ไม่ทันอะ เอื้อเราจมน้ำตายทุกคน บิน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 ตึดึง ตึงตึดึงตึงตึงตึดึงตึงตึงตึดึง ตึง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  ตึงตึดึงตึดึงตึงตึดึงตึง เป็นลมตาย มัวมาต่อต้านทัพ ปูเอาให้แตก เฮือหน่อยนางหัวโล้น ปู บินไม่ใช่ ไป เอาออกไม่ได้ใครก็ได้ช่วยยิงที ช่วยด้วย เฮือ หน่อยเอ้าทำไมฉันอยู่สีแดงล่ะ อู้ไปสิครับผม เอ๊ะหรือว่านี่มันที่เกิดของสีน้ำเงินแต่ฉันก็ยังเป็นสีน้ำเงินน่ะ ก็แจกสิครับผมเอาให้แดงมันล่ม เยคนนั้นใช่ไหมที่ตั้งหน้าตั้งตายิงเรา เอา แตกแตกแตก เอาให้ล่มเอาให้ล่ม เว้าวเว้าว บอกเลยใครอยู่ทีมเดียวกับเราเนี่ย ไม่มีวัน บ้านเราพังได้แต่ใจเราไม่แพ้กันนะคะทุกคน อุ้ยอุ้ยเกือบ ปู้ตายตาย ปู้ เฮ้อโดนแทง แต่ผมก็เกิดที่เนี่ยครับ เพราะที่เกิดผมไม่เหลือแล้วนะ แล้วประเด็นคือที่เกิดของสีเราอ่ะมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ <laughs> บ้านเราพังแต่เราก็ไม่เป็นไรหน่อยแน่ เออ เราจะได้อยู่สีอะไรกัน เริ่มต้นด้วยผู้เล่น20 คน อู้ มีเรือสีสีเราขอสีน้ำเงินอุ้ย มันได้แล้วค่ะทุกคน เฮ้ยทำไมสีฟ้ามันจบไวจังวะเฮ้ย เกินไปเปล่า ทำไมโจมตีสีฟ้ากันอย่างเดียวอะ งงมาก อิจฉาไอ้โลนงั้นเหรอ น้อย ไอ้เขียว ไอ้เขียวตัวนั้นใช่ไหม ตั้งหน้าตั้งตายิงอย่างเดียวอะ ดูบ้างนะ ไม่รู้ซะแล้วว่าเล่นกับใคร เล่นกับปรสิตอย่างเราได้ไง ไม่โดนไม่โดนเอื้อ ทำไมต้องทำผมด้วยอ่ะผมทำอะไรผิดอ่ะ ผมทำอะไรให้คุณน่ะโห นางสีเหลือง ดูสิทำไมสีฟ้าถึงโดนแบบนี้อ่ะ <laughs> ไม่เข้าใจ เลยนะ ออกไม่ได้ ดูว่าจะติดอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะ เจ๊ดูสีผมก่อนสิ เจ๊หมั่นไส้อะไรสีผมอ่ะ เอาให้แล้ว อุ๊ยเปลี่ยนสีให้สวยไหมทุกคน เดี๋ยวก็ล้าว วิวผมเกือบตาย ขอโทษครับพี่ เฮ้ยเหมือนสีแดงก็เล่นกับเรานะ เฮ้ยแต่เราก็อยากฆ่าสีเขียวอะ เราแค้นใครแค้นคนนั้นแหละ เนี่ย ทำไมเรารู้สึกหมั่นไส้คนนั้นจัง บังอาจเล่นโหด อุ๊ยสีแดงล่มแล้วทุกคน เหลือสีเขียวนั่นแหละยังไม่ล่มเลย อุ้ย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 เกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมชื่อคงกระพันครับ โอ้โห เอาให้ยับ ปุ้ง เอื้อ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  อุ้ยทุกคนสีเขียวชนะ น้อย โอเคทุกคนประมาณนี้แบบนี้ก็ประมาณนี้ใครอยากเล่นใต้คลิป ใต้ลิงก์คลิปเลยค่ะหากใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe จบโอเคบ๊ายบาย